สวัสดีครับผมอ่าผมอ่าบัญบัญบัญจันรุ่นล้ำจวนนะครับเด้อ เดี๋ยวครับที่ มาไออันนี้มานี่ก็ มาลือมันจันทร์นะครับอันแดดก็ฮ้อนแน่อันนี้ก็ฮ้อนแน่ครับ
เออ อันไหนฮ้อน
ทั้งฮ้อนทั้งคนทั้งฮ้อนทั้งอันนี้แหละครับผม
เมียบ่สร้างเมียบ่
ก็เมียจังหน่อยอยู่ครับ
โอ้เลิกงานแล้วอยากถอนไป
ครับก็อยากถอนจักสิบบาทจังหน่อยอยู่ครับ ผู้เจ้าของผู้ผู้เจ้าของเพิ่นนั่นไปนั่งหยังอยู่หั่น
เหล็ก เหล็กหนักบ่สร้าง
โอ้ก็บ่ปานใดครับผม
บ่
ครับก็
จิบจิบบ่ซ้ำนี่
ครับผมก็เคยเคยเคยเฮ็ดแต่สามขาเนาะ
เออ
ที่มามาเฮ็ดอันโค้งผมก็ ถึงที่ตะคริวกินขาเนี่ยนะครับ ก็อย่าว่ากันเนาะ
เอามันถึงสิบนาทีแล้วอะไรกันเขาดิ
เอาอันเจ้าเจ้าของเพิ่นก็ จักขันอีหยังบ่ก็ก็แก๊กๆอยู่ล่ะ เจ้าของเพิ่นก็ได้เพิ่นเสียแดงๆไหมครับ เราบอกเพิ่นเนี่ย
ไปบอกไป
จังไดเนาะอัน ว่าสิย้ายมื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วครับผม
เออสิย้าย
งานแท็กซี่ไปย้ายไปหม่องใดเพิ่นสิให้ย้ายไปหม่องใดล่ะครับ
สิ เออ
ก็แล้ว
ปันจันจักเมตรนี่จ้ะบันปันจันจักเมตรนี่
เออบรรจันสิบเจ็ดครับผม
สิบเจ็ดเมตร
ครับสิบเจ็ดเมตรครับ
โอ้เหล็ก แต่หนาหนาเนาะสร้างเนาะ
ครับ นี่นี่ก็เหล็กก็ใหญ่แน่กำลังลื้อไหมครับ
อืม
กำลังลื้อซั่นเอ่อ
ของไง
ผมมาของใหญ่บ่ อ๋อมาเพิ่นมาของใหญ่ว่าซั่นว่า
คนผู้น้อยๆแม่มันตัวใหญ่แท้ปันจันตัวเจ้า
ครับอัน โอ้ยจังไหนเนาะมันมาของใหญ่เนาะเฮ็ดจังได คนตัวน้อยก็มาของใหญ่พูดแล้วหัวหน้าโคมพิวเตอร์เพิ่นก็ได้
ขึ้น ขึ้นสูงตัวเจ้าว่าย่านบ่สร้าง
อ่า
ย่านยุ่นแล้วไหนเนาะ
<laughs> ตัวเจ้า
เพื่อลูกเพื่อเมีย
ตัวเจ้าว่าเสียวบ่
เสียวเลยเนาะ
อู้แต่ข่อยอยู่ตลาดข่อยก็เสียวอยู่
การ เสาก็ จบเกมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพากันลือห้องประกอบ เอ้ยเว้ยบอกไปก็ได้
<laughs>
พวกสิลือลงล้อง่ายนะครับ
รอใหญ่รอใหญ่
เออ
อันนี้ก็
ยะนี่เฮาอยู่ไสยะนี่
บอกไป
ร่มเก่าครับร่มเก่า
ร่มเกล้า ร่มเกล้าซอยใด
ซอยชนบทซอยสาม
อืมเฮ็ดง่ายบ่งานนี่
ที่ว่าง่ายก็ง่ายว่ายากก็ยากครับพี่น้อง
ตอกลงง่ายบ่
ยากน้ำฝน ต่อง่ายครับผม
เขาสร้างอิหยังนี่
เข้าห้องไปเนาะ
นี่บ่เท้าเฮาจั่งซี้บ่
อ่าคิดว่า
อืม
เข้าห้องสามสั่น
ท้าของท้าโฮมเลยล่ะ
งามเนาะ
บ่บ่ไงหมาแงน
ทรงหยังเกาะ <laughs> ทรงหมาแงน
บ่ง่ายหมาแงนนะครับเนาะ บ่ บ่ง่ายหมาแงนครับผม
บอก เอฟ ซี เขาแน่ล่ะ ติดต่อได้เด้อไปต้องการต่อเสาเข็ม
เออ
อ่า อันตอก
สิตอกเลิกตอกตื้น
ตอกตอกตอกอย่างอื่นก็ตอกคือกันครับ บ่บ่ได้ตอกกับเสาเข็มดอกอย่างอื่นก็ตอกครับ ตอกตะปูนะอย่าคิดลึก โอ้ย
<laughs>
บอกไปเสร็จแล้ว
เอาหาบอลลงบัดนี้หาบอลลง
เอาไปเอา
ฝากเพิ่นแน่ล่ะเจ้าก็ฝากเพิ่นเจ้า
ครับก็ขออันฝากไว้แน่นะครับเอ่อนี่แหละครับชีวิตผีบรรจันทร์ก็ไรเฮ็ดจังซี่
อืมซั่วสิได้เงินเขา
กินน้ำกินซัวสิได้เงินเพิ่นไหมครับ
เออลำบากคัก
ครับลำบาก
ต้องย้ายไปเรื่อย
ลำบาก ย้ายไปเรื่อยอันอยู่อยู่อยู่ดีๆคืออันสสาลีกลางวันเออใครอยู่
อืม เออ
ฝากฝากเพิ่นกดไลค์กดแน่
อันนั้นง่ายๆเอ่อก็ขอฝากสาลีแมงมันเนี่ยเด้อ
<laughs>
เอออย่าอย่าอย่านำหลาย บ่บ่ให้นำแนวอื่นเด้ออย่าอย่าตอกหลาย
เออ เออว่าเห็นว่าบ่ได้ย้ายคือหมู่ก็ได้
เออ ครับ
เออโอ้เพิ่นได้งานดีเด้เฮียลี
อันก็ ครับก็เห็นว่าอันรถใหญ่ให้แน่ อันนี้แน่อันนี้
เออ คันย้ายไปก็ให้มาประกอบซอยแหน่แหละติ
ครับกำลัง
มันเหล็กเหล็กใหญ่เด้นี่เนาะเหล็กหนักเด้เนาะ
เออนักเติบเลยครับผม
เนี่ย กองอากลากอยู่ <laughs> โอ้ยมื้ออื่นจั่งสิมาเก็บบ่
ฮอดฮอดบุ้ยคนอยากเก็บครับผม
เออ ไปไปไปเลิกงานแล้ว
โอเคครับ
ไปถอนไปถอนสร้าง
ครับผม
จ้ะจ้ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ